สถานการณ์เลื่อนมิติโลก ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบห้า Starseed ตื่นรู้ สู่ภารกิจจักรวาล โดย Ascension LightWorkers เมื่อเหล่า Starseed ตื่นรู้สู่แก่นแท้ และจุดมุ่งหมายที่แท้จริง พวกเขากำลังปรับตัวให้สอดคล้องกับพลังงานที่ถูกกำหนดไว้แล้วสำหรับพวกเขา นี่คือช่วงเวลาสำคัญที่แต่ละวิญญาณที่กำลังพัฒนาได้รับเรียกให้ออนไลน์ เพื่อโอบรับพรสวรรค์และภารกิจอันเป็นเอกลักษณ์ของตนเองอย่างเต็มที่ เส้นใยแห่งการเชื่อมโยงระหว่าง Starseed กำลังถูกถักทอเป็นผืนผ้าของความเป็นหนึ่งเดียวและการตื่นรู้ในระดับที่สูงขึ้น ผลักดันพวกเราสู่ความเป็นจริงที่การดำรงอยู่แบบหลายมิติ ไม่ใช่แค่สิ่งที่เป็นไปได้อีกต่อไป แต่เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ การตื่นรู้ระดับจักรวาลนี้ ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในวิวัฒนาการของพวกเรา ขณะที่เรากำลังก้าวสู่กระบวนทัศน์ใหม่ของโลก โลกที่เต็มไปด้วยความเป็นหนึ่งเดียว ความรักอย่างไร้เงื่อนไข และจิตสำนึกที่ขยายกว้างขึ้น โอบรับช่วงเวลานี้เถิด เพราะนี่คือเวลาของคุณที่จะเปล่งประกาย Starseed นี่คือเวลาที่คุณจะได้แบ่งปันแสงสว่างที่เพิ่มขึ้นของคุณ เพื่อร่วมสร้างประสบการณ์แห่งการวิวัฒนาการทั้งระดับโลกและจักรวาลในช่วงเปลี่ยนผ่านสู่โลกใหม่นี้ วัฏจักรและรูปแบบกรรมกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรง นำมาซึ่งการสิ้นสุดที่ไม่คาดคิด บาดแผลกรรมจากอดีต ชีวิตก่อนหน้า ครอบครัวหรือวัยเด็ก อาจย้อนกลับมาในช่วงเวลานี้ เปิดโอกาสให้เราได้ปลดปล่อย และเยียวยาอย่างสมบูรณ์ พลังแห่งการเยียวยาอย่างลึกซึ้ง ที่รายล้อมเราทุกคนในขณะนี้ กำลังสนับสนุนวิญญาณ ที่กำลังเติบโต ให้ก้าวผ่านช่วงเวลา แห่งการพัฒนาอย่างเข้มข้น ทั้งในระดับบุคคล และการเลื่อนระดับจิตสำนึก สำหรับผู้ที่เผชิญความท้าทาย เมื่อไม่นานมานี้ พรท่านสี่สี่ นำพาความโล่งใจมาให้ ช่วยให้รู้สึกปลอดภัยมากขึ้น ในการเปลี่ยนแปลงของโลก วิญญาณที่กำลังพัฒนา จะได้รับประสบการณ์การเปลี่ยนแปลงมากขึ้น เชื่อมต่อกับตัวตนอันสูงส่ง กระตุ้นความเชื่อมโยง กับแหล่งพลังงานต้นกำเนิด ในระดับที่สูงขึ้น พร้อมความเข้าใจที่ชัดเจนยิ่งขึ้น เกี่ยวกับจุดมุ่งหมายของวิญญาณบนโลก พรท่านนี้เปิดประตูสู่เส้นทางใหม่ ที่สอดคล้องกับความเป็นจริงอันสูงส่ง วันที่ สี่ เมษายน ส สี่ สี่ จะกระตุ้นจิตสำนึกจักรวาลระดับสูง พร้อมส่งอิทธิพลทางพลังงานเข้ามา ในเดือนที่กำลังจะมาถึงนี้ เป็นเวลาที่เหมาะสมในการเชื่อมโยงลึกซึ้งกับบรรพบุรุษจักรวาลของเรา เชื่อมต่อกับต้นกำเนิดแห่งดวงดาว และบรรพชนชั้นสูง พรท่านสี่สีนี้นำมาซึ่งโอกาสอันยิ่งใหญ่ในการกระตุ้นและปลดล็อกรหัสแสง คาดว่าจะมีการเปิดใช้งาน ดี เอ็น เอ อย่างสำคัญภายในสองเดือนข้างหน้า ซึ่งจะช่วยการขับเคลื่อนการเติบโตของจิตสำนึก และการเชื่อมโยงกับบรรพบุรุษ เหล่าผู้แบกแสงแห่งการตื่นรู้ คือประกายแห่งแสงอันศักดิ์สิทธิ์ อันล้ำค่าในโลกนี้ จุดมุ่งหมายที่แท้จริงของเรา คือการตื่นรู้ สู่ตัวตนที่แท้จริง คุณไม่ใช่เพียงแค่ตัวตนที่แยกจากกันเท่านั้น แต่คุณคือจิตวิญญาณที่มีชีวิตของการสร้างสรรค์ แห่งแสงสว่างต้นกำเนิด Starseed คือแสงแห่งจิตสำนึกในโลกนี้ ผู้เผยให้เห็นทุกสิ่ง เป็นการรับรู้ที่ครอบคลุม ปราศจากความปรารถนาทางโลก และการยึดติดในระดับจิตสำนึกที่ต่ำกว่า คุณคือปัญญาและความรักที่ส่องสว่าง มาจากแหล่งกำเนิดของการดำรงอยู่ คุณคือการรับรู้ที่ไร้การเกิด พลังของราศีเมษกำลังครอบงำพลังงานดาวเคราะห์ในขณะนี้ทำให้การสื่อสารของเราตรงไปตรงมา และจริงใจมากขึ้น อิทธิพลของมัน เพิ่มพลังงานทางจิต เพิ่มความตระหนักรู้ ความอยากรู้อยากเห็น และความปรารถนาที่จะเรียนรู้เพิ่มเติม เพื่อโอบรับแสงสว่าง ที่ขยายตัวเข้าสู่ร่างมนุษย์ ในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า เราจะมีโอกาสมากมาย ในการฝึกการประเมินตนเอง อย่างมีสุขภาพดี กล้าสื่อสารกับตัวเองอย่างซื่อตรง สำรวจวิธีใหม่ๆในการพูด และแสดงความจริงกับผู้อื่น แม้ว่าพลังงานของราศีเมษจะเกี่ยวข้องกับการลงมือทำ แต่สิ่งสำคัญคือต้องจำไว้ว่า บางครั้งการก้าวไปข้างหน้า ด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง ยอมรับและปล่อยวางในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ อาจเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด เหล่าวิญญาณผู้กำลังพัฒนานั้น มีความสำคัญและมีคุณค่าอย่างยิ่ง ต่อโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลง พวกเขาได้รับการฝึกฝน เพื่อจุดประสงค์นี้ ผ่านการแสดงออกมาหลายชีวิต สั่งสมการร่วมมือทางจิตวิญญาณ อย่างลึกซึ้งในตัวตนอันเหนือมิติพวกเขาไม่ได้มาที่นี่ โดยปราศจากการเตรียมพร้อม ทุกสิ่งที่จำเป็นสำหรับการรู้แจ้ง ล้วนอยู่ภายในตัวเราเองแล้ว เหล่าวิญญาณผู้กำลังพัฒนา กำลังเปลี่ยนแปลงการสั่นสะเทือน พลังงานของตนเองให้สอดคล้องกับความถี่ของการสร้างโลกใหม่ ทุกย่างก้าวที่เดินไปข้างหน้านำไปสู่ความก้าวหน้าอันยิ่งใหญ่ในการเติบโตทางจิตวิญญาณ และวิวัฒนาการของวิญญาณ ด้วยความรักและการอุทิศตนต่อการตื่นรู้ โดย Ascension Lightworker การตื่นรู้ของ Starseed เมื่อ Starseed ตื่นรู้ พวกเขาจะสอดคล้องกับพลังงานที่ถูกลิขิตไว้ เพื่อปลุกศักยภาพและภารกิจที่แท้จริง การเชื่อมโยงระหว่าง Starseed กำลังถักทอเป็นผืนพรม แห่งความเป็นหนึ่งเดียว และความตระหนักรู้ขั้นสูง ยุคใหม่ของโลก และการเปลี่ยนแปลงทางพลังงาน เรากำลังก้าวสู่โลกใบใหม่ ที่เต็มไปด้วยความรักแบบไร้เงื่อนไข และจิตสำนึกที่ขยายกว้าง วงจรกรรมเก่าและบาดแผลในอดีตกำลังได้รับการปลดปล่อยและเยียวยา พลังแห่งการเปลี่ยนผ่าน สี่สี่ เปิดโอกาสให้เชื่อมต่อกับตัวตนอันศักดิ์สิทธิ์และต้นกำเนิดแห่งดวงดาว Starseed แสงสว่างแห่งสติรู้ Starseed คือแสงสว่างที่เผยความจริง ปราศจากความยึดติดทางโลก พวกเขาคือความรักและปัญญาจากต้นกำเนิดแห่งการสร้างสรรค์ อิทธิพลของพลังงานราศีเมษ ราศีเมษกระตุ้นให้การสื่อสารตรงไปตรงมา ซื่อตรง และเพิ่มพลังใจใฝ่รู้ ราศีเมษจะเป็นพลังของการกระทำ แต่การก้าวไปข้างหน้าด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง ก็สำคัญไม่แพ้กัน บทสรุป ทุกย่างก้าวคือการเติบโตของวิญญาณ Starseed คือประกายแห่งพระเจ้า ได้ฝึกฝนผ่านหลายภพหลายชาติ เพื่อภารกิจนี้ ทุกอย่างที่จำเป็นต่อการรู้แจ้งนั้น อยู่ภายในตัวเราแล้ว จงก้าวไปข้างหน้าด้วยแสงสว่างในใจ เพื่อสร้างโลกใหม่แห่งการตื่นรู้ และความรักร่วมกัน แง่คิด Starseed ไม่ได้มาที่นี่ เพื่อหนีจากโลก แต่เพื่อส่องแสงนำทางโลก การตื่นรู้ไม่ใช่การเปลี่ยนเป็นคนใหม่ แต่คือการคืนสู่ตัวตนที่แท้จริงของคุณ จงก้าวไปข้างหน้า แม้ไม่เห็นเส้นชัย เพราะทุกย่างก้าว คือการเติบโตของจิตวิญญาณ Jit Oneness แปลและเรียบเรียง ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมตื่นรู้ไปด้วยกัน และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีทุกท่านค่ะ
ทุกคน ทุกเหตุการณ์ทุกเรื่องราวที่ให้เป็นเราในวันนี้ ทุกสิ่งเกิดขึ้นน่ายินดีทุกชีวิตมีคุณ ค่าและงดงามสู่การตระหนักรู้ ว่าเราทุกคนคือผู้สร้างเป็นความสว่างสุขสดใส I am God love and light กายวาจา ใจบริสุทธิ์ทุกเวลา ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่มาร่วมตื่นรู้กันณที่นี้รวมใจสู่ต้นกำเนิดทุกชีวิตจิตเปรมปรีสุขสว่างเป็นหนึ่งเดียว